ถ้าเปรียบเทียบมอเตอร์ไซค์กับแพะเนี่ยหัวเทียนน่าจะเป็นสมอง เหมือนแพะส่วนมากเขาจะโมโหง่ายเขาหงุดหงิดง่าย เหมือนหัวเทียนเลยเขาจะส่งไฟฟ้าออกมาเหมือนแบบโมโห หัวใจของแพะเป็นปั๊มติ๊กเพราะว่าเอาไว้สูบฉีดน้ำมันไปส่งเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะเหมือนกับสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะ ส่วนยางเหมือนเป็นกีบเท้าเขาค่ะ ถ้าไม่มียางก็ขับไปไม่ได้ มียางด้วยอะไรด้วยก็เอาไว้เหมือนแบบรองเท้าเขาค่ะ เหมือนวิ่งด้วยทรงตัวด้วย คือขี่ได้เหมือนกันค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็จับแฮนด์แพะเนี่ยจะจับเขา แต่ว่าถ้าตัวไหนไม่มีเขาก็จับหูได้ค่ะ จะบังคับง่ายกว่า มันได้ทั้งสองแบบ เพราะว่าเหมือนที่อู่ก็ได้สนุก พ่อเคยสอนไว้ว่ารถเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัว เราก็ไปซ่อมคนในครอบครัวให้เขากลับมามีชีวิตอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปทำมาหากินค่ะ ถ้าว่ามันก็ภูมิใจ ภูมิใจมากด้วย เราไปช่วยเขาน่าจะรู้สึกดีใจแหละ เพราะว่ายังมีอีกหลาย ๆ ชีวิตที่รอเขาอยู่ หนูก็มาช่วยทางนี้ ที่นี่ก็ได้เหมือนผ่อนคลาย มีเพื่อนเล่นด้วยค่ะ ก็เหมือนมีแพะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง มา มา แพะมันไม่ต้องมีอะไรค่ะ แต่ว่าเราต้องฉีดยาบำรุงให้เขาค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นครอบครัวของเราแล้วค่ะ ที่เราซ่อมบำรุงรักษาเหมือนแบบเราอยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานๆค่ะ